อยู่ที่ดวงครับ
รีบออกรางวัลเลย
พัดลมสักครู่นี้สิบหกนิ้ว
เซอร์
รับไปยัง
เอาไป
ไปแล้วเปิดดวงดูลองเปิดดวงเสียบดูฮะ
ด้านบนเวทีครับตอนนี้
ฮะ
เขาสั่งไว้คนใช้เสียงแล้ว
งดใช้เสียงแล้วนะ
แม่ของแว็กกาเบตรีไซเคิลเซ็นเตอร์นะ
อ่ะ ครับตรงนี้ขออนุญาต
ตรงที่แปด รางบัว
งดใช้เสียงสักครู่นะครับ
เออ
โอ้โหชุดอะไรอ่ะ
เซอร์เฮ้เฮ้ นี่
จากบริษัทเวกเบตรีไซเคิลอำเภอจอมบึงนำเสนอ เซิร์ฟ ไข่มดแดง
อ้าวบัตรก็ขายไปนะฮะ เดี๋ยวจบแล้วออกเลยนะฮะบัตรบัตรครับบัตร
ใช้ก็ได้มั้งเสียงเราไม่รู้
ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ฮะเพราะว่าไม่แสดงสด
โต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะท่านเสมียนตา ยี่สิบบาทเสมียนตายี่สิบบาทเองเหรอ
ครับผมยี่สิบบาทครับเสมียนตาอำเภอจอมบึงยี่สิบบาท
ขอต่อของเขาด้วยครับสิบห้าได้ไหม
ไม่ได้เพราะเป็นการกุศลเพราะฉะนั้นยี่สิบบาทยี่สิบบาท เอาละครับ ช่วยหน่อยครับแม่นี้นะฮะทางขวามือนะครับ
เสมียนตาก็ยี่สิบมอทวีสิงห์ก็ยี่สิบครับเพื่อการกุศลครับ
เออนะ นี่ทางนี้ครับทางนี้การชาติราชบุรีบริการเรื่องของ มาโชคมาให้นะโชคมาให้นะครับ
นี่
อ่า
ท่านท่านผอน้อยนี่ลงมือถือให้นะนี่มันรถ ทำท่า
แล้วแล้ว แล้วมาทำไมเนี่ยไม่พูดเลย
มันไม่ได้เวลา
อะไรออกครับ
ไม่ผมพยายามจะมองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
อ่ะบัตรขายไปนะฮะเดี๋ยวจบแล้วออกเลยนะฮะบัตรขายนะฮะ
ไม่ได้ถอดไปไม่ถอดไป
อ่ะ
ซับเหงื่อ ตอนนี้กำลังถอดผ้าอยู่ครับบนเวที
เอ่อชุด
มีขยับผ้าแล้ว
ครับ เดี๋ยวลุ้นรางวัลนะฮะ
แม่แม่
จ้า
มีเสียมบ่ยืมเสียมเนี่ย
เอาไปให้หยังเหรอพ่อ
ว่าสิพากันไปขุดแย่
บอกแล้วผมบอกแล้วว่าต้องถอดนะเนี่ยถอดจริงๆเห็นไหมแม่บอกแล้วไม่เชื่อผม รุ่นนี้ผมดูแล้วถอด รุ่นที่สามถอดหมดเลย ไม่มานี่เลยอ่ะเอามาทางนี้บ้างทางนู้นได้ยังไงเอาในสายตากันเยอะโอ้โหได้รางวัลกลับบ้านด้วย ทางนี้ครับทางนี้ยี่สิบบาทครับ อ่ะนี่รางวัลด้านหลังเลยครับ
จะบ่ได้แย่จะบ่ได้แย่
ถอดถอดเสื้อถอด ถอดจริงใช่ไหมครับถอดนะฮะ ผมดูแล้วเพราะว่าเห็นยังไงผมก็รู้ว่าถอดแล้วจะเห็นอะไร อ่าเอง เอาไปทำมานะครับอย่าลืมนะ
หันมองมาทางนี้สักนิดหนึ่งครับ
เปิด
ขอความเมตตานะครับหันมาทางนี้สักนิดหนึ่งนะครับมาลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันสักนิดหนึ่งนะครับ ขาตา
ราชบุรีปีสองพันห้าสิบหก
พี่น้องชาวราชบุรีไม่แรงน้ำใจโอ้โหช่วยแน่นอนนะฮะยี่สิบบาทเขาไม่ได้หรอกนะฮะนะเดี๋ยวรู้นะฮะจะบริการเขามากสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเชิญนะครับยี่สิบบาทครับ
ขายบัตรขายบัตรกาชาด
ครับอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนฮะอ่าอยู่ข้างหน้าครับข้างหน้าครับผมยี่สิบบาทครับความรู้มาจ่ายไปเลยยี่สิบบาทไป
ขายบัตร
อ่า
ขายบัตร อ่ะพี่นี้ลงนะครับทีนี้ใช่ไหมอาเชิญครับพี่เชิญครับ
อ๋อหรือบัตรกาชาติราชบุรีกาชาติ
อ่าบัตรกาชาดจะลุ้นรถยนต์สี่ประตู
ลุ้น ครับผม
นะครับวีโก้
แต่เสียใจด้วยนะครับวีโก้ผมได้ไปแล้ว ได้สี่ประตูครับ ไม่รู้นะ อ่ะคุณหนูตัดเลยลูกตัดตัดลูกตัดโอ้โหได้ไหมนั่นแหละนั่นแหละหยิบเลยหยิบหยิบหยิบอะไรแม่
강남스타일.
อ่าแล้วนำโชคให้อ่ะหยิบเลยลูกหยิบนำโชคให้คุณพ่อเลยปะยกมายกมาดูที่ว่าตรงนั้นมันคืออะไร อ่ากี่ใบแล้วอ่าสอง ไอ้ใบหนึ่งลูก หนึ่งโอ้แน่นอนตัวนี้น่าจะเป็นรางวัลใหญ่
ใหญ่แน่ดูเท่าใหญ่
นะ นะครับน้องน้องดูแล้วดูดูเขารูปร่างหน้าตานั้นน่าจะใหญ่
อนาคตอนาคตต้องใหญ่แน่
ใหญ่แน่นะน้องคนนี้นะ นี่น้องสาวไอ้ลูกสาวมาแล้ว ลูกสาวดักมั่ง อ่าลูกสาวดักมั่งมันต้องอะไรมาหาแล้วแหละเอาแสดง
ทางนี้ครับทางนี้
เออทางนี้ครับตาแดงไปแล้วไม่มีแค่ผ้าแล้วไม่มีมาทางนี้เลยครับคุณพิยานะ ครับ ต่อพัดลมแล้วทางด้านโน้นนะฮะคุณหนูคนโตคุณหนูอะไรสักครู่นี้ที่ผมบอกสักครู่นี้
ได้แล้วเหรอ
เออสิบหกนิ้วพัดลมสิบหกนิ้วครับ อ่ารับไปเลยครับรับไปเลย
ขายบัตรเลยฮะขายบัตรหน่อย
ขอเรียนเชิญคุณนายวีนาศรีสังคามนะฮะเป็นผู้มอบรางวัลพัดลมให้กับผู้โชคดีครับ
ที่เขาจะมีตรงนี้นะครับที่
ตรงข้างหน้าเลยครับตรงหน้าหน้าเลยครับ
มัจฉากาชาด
เรียนเชิญคุณนายวีนาศรีสังคามนะนายท่านสสครับเชิญครับ ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับตรงนี้ผู้แรกรางวัลทางด้านนี้ครับรางวัลพัดลมอาจาริสิบหกนิ้ว อ่าอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอ่าเออนะครับส่วนผมผมเสนอหน้า
รูปอะไร
เสนอหน้าเลยครับนะ ครับผม
เป็นแหวน
อ่า ขอบคุณคุณนายวีนาศรีสังคามครับอ่าจะ
อ่าตรงนี้นะครับ
อ่า
คุณแม่ครับ
ครับผม
ที่เลย
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนายวีนา
ครับเอาเล่นรางวัลครับตอนนี้ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ มัจฉากาชาดนะครับคูปองลุ้นโชค
เยอะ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 
บาทครับ
อ่ะ
โอ้โห
ครับมันร้อนช่วงนี้มันร้อนเราพัดลมบ่อยๆนะ เอาได้อะไรลูกได้อะไร รางวัลใหญ่ออกด้วยนะรางวัลใหญ่ออกเรื่อยๆนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้มาที่มัชชาพาโชค
นักเรียนนักเรียน
อ่า ในโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรเขาใส่ชุดอย่างเงี้ย
ฝนตกอะ
โอ้มหาลัย
ตกใจ
มหาลัยนะเนี่ย
มหาลัยมหา
เออ
นี่มันเพชรบูรณ์
ครับ
เป็นต้องการทุนการศึกษาครับ
ผ่านไปผ่านมาไม่ต้องกลัวนะครับหนังสือไอ้ไอ้ที่ตับของเราเนี่ย ดูน่ารักทุกคนแหละไม่น่ากลัวเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเข้าไปหาทักทายได้
ยิ้มหน่อยนะครับ
เสียง
นะครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อย
ปรบมือ
ทักทายได้
พี่ยักษ์ยิ้มหน่อยนะครับ
อ่าอย่าเพิ่งลงนะฮะอย่าเพิ่งลงนะฮะ
อย่าเพิ่งลงนะฮะ
คนถือไม้ตักนะครับ
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนะฮะคุณวีนาศรีสันพางครับมอบของที่ระลึกให้กับนักแสดงด้วยครับ
คนนะครับที่ยืนนี่คนนะครับไม่ได้หุ่นนะครับ
ครับผมเรียนเชิญคุณวีนาศรีสันพาง
อ่ะ อ่ะทางนั้นพวกนั้นยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทโอ้โห
นะฮะ อ่ะนะฮะหลังจากมอบ
ฮะ
ของที่ระลึกเสร็จแล้ว
เสร็จ ปั๊บเนี่ย
รางวัลยังรอท่านอยู่นะครับ
หมดยังครับหมดยังครับ
ยังยังรอท่านอยู่
มาแล้วนะฮะคุณวีนาศรีสันพาง
ครับอ่า
ยังรออีก
นะครับผม
ยังรออีกเยอะ
เยอะ
อ่านะฮะจะมอบของที่ระลึกให้กับ
นะรอรอเยอะนี้เดี๋ยวพี่น้องชาว
ตู้เย็น
บริษัท
เมือง
ไมโครเวฟ
น้องๆจากแวกกาเบช
แม็กกเบส
ครับ
รีไซเคิลเซ็นเตอร์
รีไซเคิลจำกัดนะ
ถ้ามันถ้ารางวัลเราหมดจริงๆเรายินดีมอบ
เอาละครับ
ตัวเรา
กรรมการกาชาดเป็นรางวัล
นี่ฮะ
เรียกได้ว่า dance
สมาชิกเหล่ากาชาดของเรา
รางวัลใหญ่
เขาจะสละสิทธิ์ให้เลยเหรอ
dance กันเวทีสะเทือนเลยทีเดียว
เอาเพื่อกาชาดถ้าเราได้ครับ
อ่ะนอกจากนี้ท่านยังเป็นนายกสโมสรซัน
มูลก็ได้นะครับ
ครับผมทำเพื่อกาชาด
ต้าราชบุรีด้วย
ครับผม
ทำได้ยี่สิบบาทครับคุณหนูคุณน้องครับคุณพี่ครับยี่สิบบาทครับไม่แพงนะครับไม่แพง
นะครับผม เอาละครับ นี่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ตู้เย็นอยู่ในนี้ทั้งนั้นนะ
มอบตุ๊กตาสวยๆนะครับให้กับสาวๆนะครับ
พัดลมครบหมดทุกอย่าง
แล้วก็
ถูก
นี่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 
ขออนุญาตหลังจากเสร็จแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกกับสาวๆด้วยนะฮะ
นี่นี่คุณพี่เขา พิถีพิถันในการทำ
ลงที่เดียวไง
เอ่อ
สาวๆทั้งหมดเลย
หนึ่งร้อยได้ห้าใบเอาที่เดียวเลยตัก
ครับผม
บัตรยัง
ทีเดียว
นี่ถุงน้องน้อง
ขายอยู่นะฮะใครสนใจซื้อได้
อ่ะ
ลูกสาวลูกสาว
ครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปหมู่นะครับสาวๆครับ
กำลัง ท่านท่านผอ
นะครับนี่ฮะ
โรงพยาบาลอะไรนะปาก
ส่งเสริมสุขภาพ
ปากช่อง
อ่าเอาเอาข้างเข้าครับ
ปากช่องโอเค
กำลังบริการอยู่นะฮะ
ลูกเอาข้างเข้า อ่า
ต้องอาศัยดวงเด็กต้องอาศัยดวงเด็กนะฮะ
ครับ
ครับ
เด็ก
เอาละครับตอนนี้บัตร
เด็ก
คือคืออย่างนี้นะฮะคือคนเราเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นเนี่ยเออดวงไม่ค่อยดี
โอ้โห อ้าว
เพราะว่าทำบาปมาเยอะ
ต้องสะเดาะเคราะห์
แต่เด็กๆหม้อหุงข้าวครับ
ขอบพระคุณครับคุณวีนาศรีสันพาง
ได้หม้ออีกแล้ว
หม้อฮะหม้อใหม่ๆนะครับแกะกล่อง
อ่ะมาเอาละครับ